คำเตือนคลิปนี้เป็นการแนะนำสายวิทย์ไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกสายการเรียนอื่นเพราะว่าการตัดสินใจอนาคตเป็นของเราขอให้สนุกกับคลิปนี้ครับแฮะสวัสดีครับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ในชั้นม สาม นะฮะและกำลังหาว่าเราจะเรียนในสายอะไรดี ในวันนี้นะครับผม SiRi za_tv ที่อยู่ม ห้า นะฮะสายการเรียนวิทย์คณิต ในตอนนี้นะครับทุกท่านกำลังจะ สอบชีวะนะครับ เราจะต้องอ่านหนังสือ
ไม่ได้อ่านค่ะสวดมนต์เอา
ในคลิปนี้เราไม่ได้มาเพื่อบีบบังคับท่านให้เรียนสายวิทย์คณิตแต่เราจะมาแนะนำท่านไปดูกันเลยครับ
SiRi za_tv
สวัสดีครับน้องๆม สาม ทุกท่านในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำสายวิทย์คณิตที่ได้กล่าวไปต้นคลิปนั่นเองก่อนที่ผมจะเลือกสายตอนม สี่ นะครับผมได้ตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่าผมจะเรียนสายวิทย์คณิตอย่างแน่นอนครับช่วงนี้มีคำถาม คำถามนะครับถามว่าแล้วสายวิทย์คณิตดียังไงอ่ะ หอยอ่ะ
See more verses, make a wish for a purpose. Purposely practice the rap until I emerge perfect. Uh, flawless victory psychic.
สรุปแบบง่ายเลย คือว่าสายวิทย์คณิตศาสตร์ทำให้เรามีตัวเลือกในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยมากกว่าสายอื่นๆ และเป็นทางของนักวิทย์นักคิด แล้วการเรียนสายนี้ทำให้มีอาชีพที่หลาย เช่นครู นักวิชาการ เป็นต้น
ส่วนตัวผมนะครับที่ผมเลือกเป็นสายวิทย์คณิตก็เพราะว่าก่อนหน้านั้นผมมีความฝันที่อยากจะเป็นนักคณิตศาสตร์ชื่อดังนั่นก็คือใช้ลำโพงนั่นเองครับ เมื่อผมเข้ามาในห้องสายวิทย์คณิตผมคิดว่าผมต้องแข่งขันอย่างแน่นอนแต่แท้ที่จริงแล้วผมกลับพบมิตรภาพที่เพื่อนทุกคนนั้นอาจจะไม่ได้เก่งเหมือนกันหมดแต่ทุกคนมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัวและมีความชอบที่ต่างกันด้วย ทำให้ผมฉุดคิดได้ว่าการตบมือข้างเดียวนั้นคงไม่ดังจำเป็นต้องมีเพื่อนที่คอยประคับประคองเราเพราะฉะนั้นการคบเพื่อนที่ดีทำให้เราดีตามด้วยนั่นเอง อย่าลืมมาเลือกสายวิทย์คณิตเยอะๆกันเด้อ
Nice.